สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอ่า เอฟ ซี อาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนานะครับเนาะ อ่าขอบคุณผู้ ติดตามช่องอาวแท็กซี่นะครับผู้มีอุปการะคุณ นะครับว่า อ่าอยู่สมองสุแจอยู่ต่างประเทศ อ่า ว่าจะเป็นประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ อ่ามื้อนี้ อ่าหลังจาก อ่าเสร็จภารกิจทางหน้านะครับ เอาง้อออกคอกซอยกันกับพ่อตัด พ่อใหญ่เตี้ยอาจารย์เตี้ยมือกลอง อ่าแล้วเลยเข้ามาในบ้านนะครับเข้ามาในบ้าน ก็เลยมา โอ้มาเห็นบ้านนะครับบ่ได้อยู่หลายปีแล้วก็โดนๆยังเข้ามาทีหนึ่ง นะครับบ่อยาก บ่อยากกล้าให้ผู้อื่นมาเปิดบ้านเจ้าของนะครับอยากอาย เพราะว่ามันโอ้ยมัน อ่าลูกเต้าเขาก็ไปตั้งแต่งานเนาะตื่นมาเขาก็ไปงานบ่ได้ปฏิบัติ เออบ่ได้ดูแลปานใดบ้านก็ได้ ทรุดโทรมหลายนะครับนี่แหละบ้าน อ่าวแท็กซี่ครับอยู่ในบ้านนะครับ อืม อยู่ในบ้าน แต่ว่าบ่อยู่ให้แต่ลูกแต่เต้าอยู่ นะครับนี่นี่หลังหนึ่ง หลังนี้ลูกสาวใหญ่อยู่เนี่ยปุ้ยทางหน้า อยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละครับ เออ หลังนี้ก็ เก่าเบิดแล้วครับอืมก็สิเก่ามันยังแบบสร้างมาแต่โดนพูนสร้างตั้งแต่ อ่าปี สองหนึ่งสองสองหมดแล้วมั้งเนี่ย ครับบ่เกินประมาณสองหนึ่งสองสองนี่แหละสร้างแล้ว อืมเฮ็ดแล้วก็บ่ค่อยได้อยู่เดี๋ยวเจ้าของก็ได้ก็ไป ตะล่อนตะล่อน เออครับโดนๆกลับมาแน่ มาอยู่ก็บ่เกินอย่างโดนบ่เกิน ครึ่งเดือนหรือเดือนนึงเพียงสิละ อืมหลังคาก็งอกเบิดแล้วครับ ไล่โลดไล่เบิ่งครับว่าสร้าง สร้างแต่ปีสองหนึ่งครับเดี๋ยวนี้หก หกห้าจักปีครับไล่มาเบิ่ง <laughs> สร้างใหม่ๆมันก็ทรงงามอยู่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวนี้โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดถ่วมหมดในบ้าน <laughs> สร้างใหม่ๆอันนี้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน นะครับ อืม เบิ่งแต่ทางนอกก็เก่าเถอะเนาะทางนั้นมัน หม่องโรงรถจอดรถทำครัวแน่ นะครับมื้อนี้ ก็สิได้เข้ามามื้อนี้ก็คือญาติ นะครับญาติเสีย นะครับ ญาติพี่น้อง เทิงทั้งเจ้าของแน่เทิงทั้งแม่บ้านแน่ เฮือนติดกันนี่ล่ะ เออครับ ก็ซ้ำพี่ชายมันเถอะ อ่าพี่ชายล่ะผู้ เพิ่นมาอยู่นำตั้งแต่เป็นบ่าวนำกันหมดละ ครับมากับพ่อเพิ่น เออเพิ่นมาอยู่นำต่อแม่อยู่เฮือนนี่ล่ะ พ่อนั่นน่ะ เลยมา แต่งงานกับญาติทั้งแม่บ้าน เออเฮือนติดกันหลังนี่ล่ะนี่ นี่ เพิ่นเลยเสียได้ส่งสการเมื่อวานนี่ครับ มื้อนี้ก็เลยพากันเพิ่นเฮ็ดห่อข้าวต้ม เออห่อข้าวต้มแล้วก็ มื้ออื่นสิเป็นมันบุญ บุญอุทิศนะครับบุญแจกข้าวบ้านเฮาว่านั่นล่ะ อุทิศส่วนกุศลก็บ่เฮ็ด ใหญ่เฮ็ดโตนะครับเฮ็ด ก็เลยเข้ามาก็เลยถ่าย เปิดบ้านเก่าเจ้าของเนี่ยนะว่าซั่นว่า ให้พี่น้องเบิ่งสนุก นะครับ เปิดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ละ เอาเขาเบิ่งไกลๆหน่อย สีก็รู้สึกว่าบ่งามปานใดนะครับสีก็ได้กล้องโทรศัพท์ก็ เออโทรศัพท์ก็บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับว่าสิเปลี่ยนใหม่แฮ่งบ่ทันมีเงิน ว่าสิเอาเครื่องดีๆ ถ่ายสีงามๆกว่านี้นะครับบ่ทัน อืม ทันมีเงินเปลี่ยนอยู่ นะครับ มีหม่องเป็นหม่องโรงรถ หม่องจอดรถ นี่ครับ นี่ ปู่เอ้ย โดนแล้วบ่ได้เข้ามานะครับอืมโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ ยังบอกเลขบอกเบอร์ได้มันยังปู่เอ้ยพอได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ย <laughs> เขามายามแล้วมื้อนี้ พุ่นล่ะสุดโทรมเบิดเด้ออันใดก็ได้เนาะมันเก่าเด้ ยามมันใหม่ เบิ่งอิหยังมันก็ดี เบิดซุแนวแล้ว แต่มันเก่ามามันก็หมอง นะครับนี่เฮือน ยาวมาทางหลังประมาณ มันห้าห้องนี่แหละครับ เออบ่อยากบ่อยากเข้าไปเบิ่งทางในนะย้านพี่น้องเห็น เออลูกหลานอยู่ห่างเที่ยกับ เออมันสิบ่เป็นตาเบิ่งนะมันรก <laughs> ในบ้านน่าสิรก นะครับ <coughs> ห้อง ห้องตัวนี้ห้องเหลี่ยมนี่ที่แม่นห้อง ห้องพระนะคือทางใน เป็นห้องพระเก่าแต่ที่ไหนบอกบอกท่านเข้าไป อืมห้องเก่าเจ้าของอยู่กับ ก็สิแม่นหลิวอยู่ อ่า ประตูหน้าบ้านนะครับ บ่ได้พาบ่กล้าพาเข้าไปทางในหรอกครับ บ่กล้าพาเข้าไปทางใน อืม อันทางหลังเพิ่นทางหลังบ้าน รถไถก็มาจอดไว้บ้านพี่ มันเอามา เกตทางหลังบ่ อืมเพื่อ หลังคางอกเบิดทางข้างกะ พุ่นละให้ลูกเขา ตบแต่งไม่เอา ลูกเต้าเขามีเงินมีคำหมดละเขาจังสิเฮ็ดคือ <laughs> เจ้าของก็ไปอยู่ทุ่งนาพุ่นละ นี่ทางนี้หลังบ้านครับ โอ้แสงก็สิ จ้าไปจักหน่อยนะครับ แสงเป็นแสงจ้าๆไป องค์กับเก่าบ่เหรอองค์ใส่น้ำก็ได้ นี่ทั้งหลังบ้านครับ ฮะ นี่ครับ บ่แม่นเปิดบ้านเด้ ให้เบิ่งทางนอกบ่ได้เปิด <laughs> บ่กล้าเปิดเข้าไปเบิ่งทางใน ครับ อืม เอ๊ะ มองหน้าบ้านครับ หน่วยใหญ่ตัวนี่แหม เออ ต้นนั้นมันมหาชนกติต้นนี้มัน น้ำดอกไม้ ครับหน้าบ้าน ครับเอา เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว เออ หลิวจากอยู่บ้านอยู่อยู่บ้างหล่นหลิวนี่เห็นรถอยู่ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อข้าวต้มนะครับเนาะ อันนี้พี่น้องเพิ่น เปิดโลดอยากให้เห็นหน้าก็เปิดตัวเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย เอ่อคุณยายมาจาก บ้านเพิ่นน่ะน้องนั่งเรื่องเพิ่นก็มี นะครับคุณยายพี่น้องมาห่อข้าวต้มครับแต่ว่าใบตองบ่ทันมาที่ใบตอง เอาที่ มีกล้วยบ่ล่ะบัดนี้ห่อข้าวต้มหยัง ห่อข้าวต้มผัดติ เออมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มนะครับมื้อนี้ มื้ออื่นจะเป็นมื้อเฮ็ด เอ่อเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่พูน หรือว่านายท่องดี โคไส้อันนี้ก็ย้ายนี่ มาตนาคือกันนี่ก็ได้ ไปนอนอยู่ทง ขอบคุณพ่อตาเด้อเฮ็ดงานมื้อนี้ครับมา ซอยเฮ็ด อ่าเพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังก่อนนี่ผามติ
หอปราสาท
หอปราสาท
ปราสาทเพิง
โอ้หอปราสาทเพิง เออ
เพิงว่ามีหรอวะ
บุญแจกเขามันต้องเป็นเฮ็ดหอปหอปราสาทเนาะ ครับหลายคู่หลายคนทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้องทั้งนุ่งทั้ง พ่อตาฮะ ขอบพระคุณหลายๆซอยกันเอาบุญมื้ออื่น มื้ออื่นมีตัวลาบงัว มียางซาบ่ยางซา
บ่มีพ่อก้อยนะ
<laughs> มีแหม่เนาะ เออมีน้ำปะนะไปนะนี่ โอ้ย น้ำปะนะบ่ทันมีติ
มือกว้างหามา
โอ้ยมันมันจะเศร้าโพดสวยไหมก่อน
มีกาแฟก็ดีกันเด้อ
โอ้กาแฟเนาะ อันนี้มันยายแต๋วยายแต๋วแม่บ้านของพ่อใหญ่นิยม นี่แหละคุณยาย นี่พ่อตาเบียบมาจากเมืองเลยบ่นี่ อันนี้พ่อตาเบียบนี่เป็นน้องน้องพ่อเฒ่าผมนี่กับพ่อเฒ่าคือกัน
เอาเอาน้องว่ามาเถอะ
อันผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งยั่งเนาะเนาะ คือกันโพดเอิก
โอ้
พ่อใหญ่โยมกับพ่อใหญ่เบียบจักไผเป็นไผกับพ่อใหญ่สัน
เอา เอาไว้เงี้ยงกันดูสามคนนะ
สามคนเฮียงกันจักไผเป็นไผ
เออ
เอ้คุณยายเฮือนบ้านใกล้กันนั่นคุณคุณยายแหวงเมียผู้เพิ่น
เนี่ย ล่วงลับ
เอ่อล่วงลับไปผู้เพิ่นเสียเมียพ่อใหญ่พูน อันคุณยายนั่งจ้อยๆ
โอ้ย
นั่นน้องเพิ่น
จะไปออกทีวีเหรอ
เออครับครับออกแล้วเนาะออก YouTube ไปพี่น้องเบิ่งตัว
เออ
พ่อตานี่มาแต่เมืองเลยนี่ นะครับพ่อตาเบียบ
แต่เมียเล่างามกว่านี้ผมบอกนะ
แต่ว่าแม่ยายผมไม่งามกว่าเรา <laughs> อันนี้แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัว นำไปทางหลังแม่ครัวก่อน
แต่ไม่กลัวได้ยังกินเนี่ย
อืม
เป็นแต่แซ่บบ่ผลเอาเลยเว้ย
<laughs> เอากำลังมาทางหลังครัวครับพี่น้อง
ไปเพื่อไปบอกมันสิแซ่บ
เปียมามองมันสิอิ่มท้องเตี่ย อ่าหวัดดีแม่ครัว เฮ็ดหยังกินได้หยังกินมื้อนี้ได้หยังกินหวัดดีครับ
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
อ่าแม่ เอื้องดิ
ค่ะ
เอื้องเฮ็ดหยังกินเอื้อง
อันเฮ็ด
ต้มต้มเอื้องบ่
ค่ะบอค่ะซั่วเอาค่ะ
บ่มีเงินช่วยเงิน
เอาตัวเอาติ
ตอนนี้ว่าตำจักเทีย
มันจะตัวเอาติ
กระแซบค่ะ
มีแต่ตัว
คืออึ่งแซบโลด
<laughs> บ่บ่ผิดประหยัด
บอค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่ครัวหลายๆเด้อคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อืม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับให้พี่น้องได้เบิ่งมาซอยการซอยงานกันจะมันดีครับพี่น้องเอ้ยครับจังซี่ล่ะเป็นบุญเป็นท่าน เออแบบประเพณีบ้านเฮานะ เออประเพณีบ้านเฮา เออคุ้มใต้คุ้มเหนือพุ่นมาแตะไก่ก็มีมาแตะไก่ก็มี นะครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อบุญนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม เออเฮ็ดหอปราสาทเฮ็ดหอเพิง อ่าครับเอาเอาไว้แค่นี้แล้วพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ เออถ่าย อ่าให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เออเอครับมื้อนี้ก็ขออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่อาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนาครับ เออขอบพระคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแฮง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเงินตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อ่าอาวแท็กซี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ